ในร่มไม้มีปลาช่อนครับเพื่อนๆ เนี่ย เข้าคู่กันอยู่นะสองตัวเลยดูมันจะกัดหรือเปล่า อืมกัดครับ ในร่มไม้มีปลาช่อนครับเพื่อนๆ เนี่ย เข้าคู่กันอยู่นะสองตัวเลยดูมันจะกัดหรือเปล่า โอ้ยตื่นครับ ตื่นไปเลย ปลาช่อนตัวสวยเลยนะครับ ไม่มานานครับของนี่กำลังสวยเลยผักตบมันตายหมดนะครับผม ดูตรงนี้ปากท่อนะ
Nope.
เหมือนมีตัวครับ ของนี้เป็นของที่เคยมาวิ่งจับโจรช่วยตำรวจนะครับ แต่เป็นข้างในนู่นนะ อันนี้เปลี่ยนมาใช้สามนิ้วนะครับผม กับอ่า Top and Texas Jig สามจุดห้า กรัมนะ จะเที่ยงแล้วตอนนี้ อืมกัดครับ อยู่ครับผม โอ้โหสวนเลยโอ้ยมีไซส์ด้วยครับผมอุ้ยขึ้นได้ไหม โอ้ยหน้ากอหญ้าครับ โอ้ ใหญ่เลยครับผม โอ้โห คือกัดแล้วมันกระชากเลยนะครับสวนเลย มาไงวะเนี่ย โอ้โหไม่เจอช่อนใหญ่ขนาดนี้มานานแล้วนะครับผม อืม โอ้ตัวหัวโตจังว่ะ ก็ไม่ผอมเท่าไหร่นะครับผม
Okay.
โอ้โห น่าจะเก้าขีดหรือโลนึงได้นะครับผมถ้าอ้วนกว่านี้ก็น่าจะโลกว่าเลย กับตัวนี้เป็นตัวนี้นะครับผม อ่า Top and Texas Jig สามกรัมกับอ่าปลายาง Bigass สามนิ้วนะ โอ้ยโอ้โห โอเคครับผมสุดยอด ผู้ชมครับตัวนี้ผมจำเป็นจะต้องปล่อยนะครับผม ที่แรกก็ไม่เห็นนะ คือมันมีคอกอยู่ในกองไม้ครับผมผมถึงว่าปลามันกัดหน้ากองไม้นะผม อ่าคอกมันเพิ่งออกออกไปนะผมเป็นคอกเล็กๆนะแต่แม่ตัวเบิ่มเลยอันนี้น่าจะเป็นตัวผู้นะตัวเนี้ย ผมปล่อยดีกว่านะครับผมให้มันกลับไปหาลูกมันนะ
Okay.
ตัวใหญ่อยู่ เสียดายอยู่เหมือนกันครับแต่ก็ ปล่อยเถอะนะ จะถึงไหมเนี่ย จะโยนไปหาลูกมันเลยนะครับผมเชื่อว่ามันคงหากันเจอนะ คงจะมุดอยู่ตรงนี้สักพักหนึ่งแล้วครับผมยังไงก็ต้องกลับไปหาลูกมันอยู่ใกล้ๆครับไอ้ลูกมันนิดเดียวเองครับผม แม่พ่อไม่น่าตัวใหญ่ขนาดนี้นะ คือปลานะมันกัดหน้ากองไม้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวตามหาตัวใหม่ดีกว่านะ หาปลาโทนไปกินดีกว่าครับ